เอาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีทจะพาถอยเข้าโกดังครับผม เอามันเข้าไปลงในโกดังครับผม โอ้ จะได้หรือเปล่าเนี่ย ถอยเข้าไปได้หรือไม่ คนขับรถตักน่าจะไปซื้อกับข้าวครับผม คนขับรถตักไม่อยู่ โทรถามพวกแล้ว พวกบอกว่าให้ถอยเข้าไปในโกดังเลยว่าซั่น อ้าว ผมจะดัมยังไงเนี่ย โอ้ เอวอ่อนไม่ได้ครับผม ต้องล็อกเข้าอย่างเดียว ลักษณะแบบนี้ จะดำได้บ่เนาะบ่าวอีทพี่น้อง โอเค เปิดแขนเรียบร้อยแล้ว บ่าวอีทสิดำพ้นบ่เนาะพี่น้อง เพราะอย่างนี้บ่าวอีทย่านแบบว่ายกดำ ยกดำที่แล้วมัน อ้าว หาย หายแล้วครับผมตอนนี้ ดูท่าน่าจะปีนกองแล้วเนี่ย โอ้ ผู้ใดล่ะคือว่าว่างสนุกบ่าวอีทเนี่ยพี่น้อง ไป บ่าวอีทพาไปเบิ่งพี่น้อง ว่าจะดำได้หรือไม่ เดี๋ยวบ่าวอีทพาเบิ่งครับผม ว่าจะดำได้หรือไม่ โอ้ย ก็แล้วเลยนะพี่น้อง ยกดำมันก็เหิมเลย โอ้ คัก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  จังไดเนาะบ่าวอีทนี่เนาะ คงต้องถอยมาตรงนี้ครับผม เพราะว่าเขาดำปิดฮูบ่าวอีทไปเบิดเลยพี่น้อง โอเค ตั้งลำให้ตรงๆ ถอยมาตรงนี้ครับผม ได้อยู่ เอาตรงนี้แหละ ไปถอยใหม่ครับผม ถ้าเขาถอยมาลงนี่บ่ได้พี่น้อง ติดประตูโกดังครับผม ขอท้ายปลดออกหมดแล้ว ไปตั้งลำกันใหม่ครับผม บ่ต้องปลดล็อกลูกนะครับพี่น้อง เพราะว่าเราจะปิดตัวเลยครับผม สำหรับเทคนิคของบ่าวอีทนะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับเทคนิคของผู้อื่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บ่าวอีทจะดันไปทางซ้ายพี่น้อง เพราะว่ามันพื้นที่ ว่าง่าย สำหรับลงไปเบิ่งน่ะมันเหลือกว้างอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาถอยเฮาขึ้นมาทางรถน่ะ เฮาแนมบ่เห็นครับผม จำเป็นต้องใช้เทคนิคแบบนี้พี่น้อง กะเอาครับผม ใช้การกะ ได้หรือเปล่า ได้พี่น้อง ได้ครับผม มันห่างไปหรือเปล่า มันห่างไปครับผม เอาใหม่ เอาชิดๆ กองครับผม เดี๋ยวรถตักจะว่าเราได้ คือดำห่างกองไป โอเค พอ เพราะว่าข้างหน้าติดกองมันแล้วครับผม ไปดันเข้าไปอีกครับผม โอเค ได้อยู่ ดำเลย หงายง่องกันเลยทีเดียวครับผม ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้อง โอ้โห จะชนหรือเปล่า ดูเหมือนน่าจะชนครับผม ลงไปดูครับผม เดี๋ยวไอ้ส้นประตูโกดังครับพี่น้อง โอเค หมดแล้ว ดำลงง่ายเลย เอาลูกไปปลดกันครับผม เหมือนฝนลงเม็ดนะครับผมเนี่ยพี่น้อง เหมือนฝนลงเม็ดแล้ว โอเค ตัวแม่ไปดำกันเลยครับผม ปีน ปีน ปีนกองจับ โยกใหม่ โยกใหม่ครับผม โอเคครับผม ยกดัมกันเลย ได้อยู่ บ่ติดกันหรอกพี่น้อง กับกองนะ เดี๋ยวให้รถตักเข้ามาเก็บครับผม ย่านติดอันหลังคาครับพี่น้อง มาลงนิดนึงครับผม เมื่อคืนมีคนเล่นนะผม เมื่อคืนนี่พี่น้องเนี่ย เอาซะไอ้ประตูโกดังเบี้ยวเลยเนี่ย โอเคครับผม ต่อลูกกันเลย ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับผม โอเคครับพี่น้อง พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทเด้อครับผมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปครับผม และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ บ่าวอีทไปต่อลูกแล้วไปชั่งออกกันพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เป็นอันว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงมันของบ่าวอีทครับผม ลงมันในโกดังครับผม เรียบร้อยแล้ว ไป